อรุณสวัสดิ์ค่ะน้องๆทุกคนวันนี้พี่เว็บจะมีเรื่องมาฟ้องนะคะ ก็คือวันนี้พี่ Praew อ่ะเขามีนัดไปเซอร์ไพรส์คุณเพื่อนคุณเพื่อนเขาจะแต่งงานเขาก็เลยต้องไปเซอร์ไพรส์เพื่อนเนาะ
เขาจะ อืม
พี่เราก็เลยต้องอยู่บ้าน
ปกติก็ต้องอยู่อยู่แล้ว
ปกติวันนี้วันเสาร์ก็อาจจะได้ออกไปข้างนอกบ้างแล้วก็นี้จะสั่งขาหมูเฉียงกงมากิน เพราะว่ามีกระเทียมสดเมื่อวานทำกิมจิใช่ไหมแล้วก็มีกระเทียมสดอยากกินกระเทียม
เธอกลิ่นกระเทียมกลิ่นเครื่องปรุงของนางอ่ะขึ้นไปถึงข้างบนดาดฟ้าแล้วก็อยู่อบอวนอยู่บนดาดฟ้าตรงนั้นอ่ะยังได้กลิ่นอยู่เลย
ไม่มียุงเลยเห็นปะ ไม่มียุงเลยยุงมันไม่ชอบกินกระเทียมหรอ
โอ้โห พี่ก็ไม่ชอบ
จิ้งจกก็ไม่มีเลยพี่ดีใจมากเลย นั่นแหละก็เลยแบบโอ๊ยวันนี้ตั้งไกลกันอย่างเงี้ยกลางคืนไม่อยู่ เฮ้ไม่รู้กลับกี่โมง
โอ้ยน่าจะกลับเร็วแหละ เชื่อไหม
โอเคเดี๋ยวพี่เว็บไปกินข้าวแล้วภารกิจวันนี้ของพี่เว็บก็คือซักผ้าอ๋อแล้วก็มีอันนี้ใหม่งานอดิเรกใหม่ก็คือวาดรูปเดี๋ยวเรานั่งวาดรูปไปด้วยกันนะ <laughs> เพิ่มช่วงเข้าไปจะได้ทำสักทีงานอดิเรกเนี่ยแล้วก็ พาเด็กๆมาเล่นตัดคลิปเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย
เดี๋ยวพี่จะมีงานอดิเรกใหม่ก็คือช้อปปิ้งเสื้อผ้า
งานอดิเรกที่แพรช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน อย่านั่นแหละประมาณนี้ก็ชีวิตช่วงเช้าตอนเช้าพี่ Praew เขาก็ทำอะไรนะคะก็คือมีข้าวสวยไข่ดาวแล้วก็ผักสลัด พี่ Praew ชงชาให้พี่เว็บด้วยพี่ Praew มีโบโลน่าอยู่ในตู้เย็นด้วยงั้นเดี๋ยวพี่เว็บไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันหลังจากที่พี่เว็บทำงานบ้านเสร็จแล้วกันเจอกัน มาหลังจากที่พี่เว็บกินข้าวตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะก็อยากจะมีกิจกรรมเสริมคือหลังจากกินข้าวปกติพี่ก็จะเช็คข่าวดูอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะเปลี่ยนจากการเช็คข่าวหรือว่าดูพวกสื่อโซเชียลมาเป็นวาดรูปแทนนะ ก็คืออยากจะเรียนวาดรูปนี่แหละแล้วคราวเนี้ยปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มจากเล่มไหนดีเพราะว่าพี่ซื้อมา3เล่มเนาะ อ่ะเป็นสมุดระบายสีเล่มหนึ่งอ่ะเก็บไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นสอนวาดรูปอันนี้เป็นสอนลงสีฉะนั้นก็เหลือเล่มนี้จ้ามในการสอนวาดรูปนะคะพี่ก็อยากจะลองเริ่มดู ตั้งแต่การวาดหน้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการวาดหน้าแล้วกันเนาะปกติสมัยก่อนจะชอบวาดในกระดาษมากหลังๆอ่ะจำได้ไหมเมื่อต้นปีที่แล้วอ่ะพี่เว็บซื้อ iPad มาใช้ฝึกวาดรูปก็อย่างที่บอกนะคะพี่เว็บได้ไปเรียนแบบ เรียนวาดรูปหลายๆที่แล้วก็ยังรู้สึกว่าชอบวาดบ้างไม่ชอบวาดบ้างแต่คราวนี้จะมาลองวาดรูป แนวจีนโบราณดูว่าเผื่อว่ามันจะใช่ทางเนาะ ก็เลยขออนุญาตวาดด้วย iPad นะจ๊ะ ซื้อมาได้ใช้งานสักทีไม่งั้นอ่ะพี่แพรเขาจะแอบพูดว่าเธอเราไม่เห็นเธอใช้ iPad เธอเลยอะไรอย่างงี้ใช้อยู่นะใช้แบบเล่นเกมเกนชิน <laughs> พูดแล้วก็เขินอายตอนที่ซื้อมาปีที่แล้วพี่ก็เรียนวาดรูปไปหลายอันเนี่ยก็คือใช้วาดรูปอ่ะมีรูป Starry Night ก็มีทำสรุปอ่ะมีวาดขลุ่ยอ่ะเนี่ยก็คือเป็นโปรเจกต์ที่อยากจะทำอันนี้ขลุ่ยของพี่เป็นขลุ่ยแซลมอนช่วงนั้นพี่แบบติดการกินปลาแซลมอนมากอย่างที่บอกนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ในกลุ่มปลาแซลมอนเลยทำให้เราเห็นรูปปลาแซลมอนทุกวันแล้วมันก็กระตุ้นให้เราอยากกินตอนนี้พี่เว็บปิด คือเหมือนหยุดติดตามแต่ไม่ได้ออกจากกลุ่มนะหยุดติดตามเราก็จะมองไม่เห็นโพสต์ปลาแซลมอนเยอะใช่ไหม ตอนนี้ก็กลับมาเป็นปกติต่อปลาแซลมอนแล้วเราไม่ได้ต้องการกินขนาดนั้นอีกต่อไป สำหรับใครที่ติดอะไรเยอะๆนะแปลว่าเรากำลังมองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ลองตัดมันสมมติว่าเพื่อติดอย่างที่บอกเพื่อติดปลาแซลมอนโดยไม่รู้ตัวก็รู้สึกว่าเอ้ยอะไรที่เราเห็นปลาแซลมอนเราก็คือหยุดติดตามไม่มองไม่เห็นมันก็ทำให้เราไม่ได้อยากขนาดนั้นแล้วตอนนี้กลับไปเห็นก็ไม่ได้อยากขนาดนั้นเหมือนกัน เลิกแม่ อ่ะโอเคก็หลังจากที่วาดรูปเสร็จแล้วโอ้ใช้เวลาเพลินไปหน่อยชั่วโมงกว่าตอนแรกว่าจะครึ่งชั่วโมง คราวนี้ได้รู้แล้วอ่ะพี่คิดว่าพี่น่าจะต้องแยกเรียนก็คือเป็นการวาดส่วนหัวกับตาให้คล่องแล้วเดี๋ยวค่อยไปทรงผมหรือไปอย่างอื่นเดี๋ยวขอวาดตรงเครื่องหน้าให้แม่นๆก่อนโอเคเจอกัน คือตั้งแต่ทำกิมจิเมื่อวานเนาะกินกระเทียมคือแบบฟุ้งทั่วบ้านเราเข้าใจเลยว่าในสไปเกาหลีนะคะในคลิปช่องนั้นเขาถึงบอกว่าเขาต้องมีตู้เย็นแยกเก็บกิมจิเพราะว่ามันแบบโอ้โหกลิ่นมันอวนมากโดนพี่แพรวด่าไป3ตลบแหละ และนี่นะคะคือหน้าตาของกิมจิที่โดนหมักมาแล้ว1วันนะคะน้ำก็คือทะลักออกมาตอนแรกน้ำมันอยู่ตรงนี้เว้ยน้ำของไอตัวกิมจิตอนเนี้ยน้ำมันเพิ่มขึ้นมาถึงตรงนี้พี่คิดว่ามันอาจจะล้นได้ ทำยังไงดีเหรอเวเครพี่ก็เลยคิดว่าพี่อาจจะมีการรินน้ำออกหรือว่าลองชิมดูถ้ามันได้แล้วก็อาจจะแบ่งใส่ไอตัวกระป๋องทัปเปอร์แวร์อีกสัก2อันเพื่อให้น้ำมันได้ไม่ล้นเกินไป ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง <laughs> พี่ว่าพี่สั่งข้าวขาหมูมากินแก้มกับกิมจิแล้วก็กระเทียมพี่ดีกว่า
ตอนนี้พี่ก็มาอยู่แถวๆที่เพื่อนพี่เขาจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันแล้ว คือเขาอ่ะนัดกันประมาณ5 โมงกว่าในการนัดเจอเพื่อนๆนะ แล้วก็เพื่อนพี่อ่ะที่เราจะมาเซอร์ไพรส์อะจะมาประมาณ6 โมง ตอนนี้ประมาณ4 โมงครึ่งคือพี่กลัวไม่มีที่จอดรถ ก็เลยรีบมาก่อน ก็เลยต้องอยู่บนรถรอ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะรอที่ไหน มันยังไม่มีคนมาเลยทุกคน โชคดีที่ว่ามันมีที่จอด โชคร้ายก็คือน่าจะต้องอยู่บนรถนี่แหละ ตื่นเต้นแทนเพื่อน แล้วก็เหมือนมันไม่ได้เจอคนนานเลย พี่ก็จะรู้สึกกังวล ตลกไหมคือไม่ได้เข้าสังคมมานานมาก นอกจากพี่เว็บ ผู้เป็นสิ่งมีชีวิตที่พี่เจอบ่อยที่สุดใน3โลกแล้ว นอกนั้นก็คือเจอกันน้อยคุยกันน้อย มันก็จะเก่งๆไปหมดเลย อันนี้คือสำหรับตัวพี่เองนะ คนอื่นอ่ะพี่ว่าไม่เป็นหรอก
ในที่สุดพี่เว็บก็ได้ข้าว ขาหมูมาแล้วไม่ได้ข้าวดิได้ขาหมูสั่งเป็นแบบเนื้อหนังว้าจ้า น่ากินไหมพี่เว็บสั่งเป็นเนื้อหนังแล้วก็เพิ่มลิ้นแล้วก็ไส้ทั้งหมดนี้200 บาทนะคะ หมูแพงนะก็อย่างนี้แหละพี่แพรวบอกว่าพี่แพรวเป็นคนกินเยอะฉะนั้นให้แบ่งไว้ก่อนเลยว่าเราจะเก็บไว้กินมื้ออื่นยังไง พี่แพรวก็จะทำการแบ่งแล้วก็กินข้าวแล้วก็ทำคุยจีนต่อโอ้โหวันนี้ไม่ได้คลิปที่ถ่ายแล้วยังไม่ได้ตัดเต็มเลยนะพี่ไม่รู้เลยว่าพี่จะสามารถเรียบเรียงมันยังไงดีกินข้าวเสร็จแล้วก็จิบชาก็เอาของเข้าไปในเครื่องคอมแล้วก็ตากผ้าแล้วก็ไปเจอเด็กๆแล้วก็กลับมาตัด <sighs> วันที่ไม่มีพี่ Praew อยู่ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็กิมจินะคะตะกี้ได้ลองชิมแล้วก็เฮ้ยไม่แย่โอ้ยอันนี้ที่จะทำก็คือเอากระเทียมมาล้างกินกับขาหมู คือบางทีกินกระเทียมมากๆกลิ่นกระเทียมมันออกมาตามเหงื่อเลยนะก็ ขอโทษพี่ Praew ล่วงหน้าไว้แล้วกัน <laughs> พี่ไปกินข้าวก่อนเจอกัน อะไร อะไรเอะ
คือเหมือนท้องเราอ่ะมันบิดก็ว่านี่ใช่หนูก็เลยไม่แน่ใจนะว่าหนูเป็นอย่างนี้เพราะหนูเครียดหรือหนูหิวป๊าป๊า
หนูลองหิวหนูลองกินก่อนนะ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 1:45 จะ 50แหละ พี่ Praew เขาหิวก็เลยให้กินก่อน เป็น vlog เกือบข้ามวันแล้วกันนะ ดีขึ้นไหมพอกินแล้วรู้สึกสดชื่นบ้างไหม ยิ้มได้แปลว่าดี ล่ำลา vlog วันนี้ไปซิปิด vlog วันนี้ได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง
เราสามารถสงสารคนอื่นได้แต่เราต้องสงสารตัวเองด้วย Praew
ใช่แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ากินยังแบบไม่อร่อยไปหาของอร่อยกินด้วย
รู้สึกว่าถ้า ข้างในรู้สึกไม่โอเคหรือว่าเครียดหรือว่ามีสิ่งที่ลบอย่างแรกที่ต้องทำคือเดินไป หาของกินอร่อยๆซะ บางทีอาจจะไม่ถูกใจแกแต่ว่า ก็อาจจะถูกใจคนอื่นก็ได้นะ
ต้องเก่งมาก แข็งดีล่ำลากันไปบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
พอได้กินกันของอร่อยแล้วเมื่อกี้พี่ Praew คือแบบไม่ไหวงอแงทุกอย่างแบบแย่ไปหมด ก็เลยบอกกินอันนี้แล้วกันกันแล้วล่ะ Diamond Grand เป็นไงดีเลยแบบเหมือนคนละคนเลยนี่คนนี้กับคนก่อนหน้าเนี่ยคนละคนเลย บอกเลย
ไม่ไม่
เจอกันใหม่เจอกันใหม่บาย